สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเสงออกงานเดชัวแล้ววันนี้มีจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันจ้าพี่น้อง ผู้ใดนอกจากที่กำลังตามหา Honda Jazz GK ราคาถึกๆห้ามพลาดคลิปนี้จ้าและตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถ Honda Jazz GK รุ่น 1.5V ปี 2017 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และคันนี้พี่น้องบีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นจ้าและคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจอยู่สามารถโทรหาบีมได้เลยที่ 0635064777 หรือว่าจะทักมาทาง LINE @Official เข้ามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกจากบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้ามาจากบีมจะพาเบิ่งออปชั่นและกาโครงสร้างตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัว piano black คาดก็ตัวเส้นโครเมียม ไฟหน้าสวยๆจะบ่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟ daytime running light มาให้อีก 2 คู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้พี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยแต่ว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%มีระบบความปลอดภัยเบรก ABS มาให้ฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตก็บ่มีรอยแกะรอยไขรถบ้านสภาพสวยร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าและคันนี้เขามีชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันและคันนี้พี่น้องโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุ สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตคันนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้า รอยตอกคันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเดิมๆมาจากโรงงานรอยตอกเมกอาร์คเดิมโรงงานจ้ะพี่น้องและคันนี้ได้เป็นตัวซีลซอกด้านข้างหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าและภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวภายในสีดำเนาะจ้ามีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้เครื่องเล่นได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนแอร์ดีไซน์วงกลมเกียร์ได้เกียร์ออโต้และสภาพตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวสภาพสวยๆได้เป็นตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทมาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องออปชั่นครบมีไฟส่องเท้ามาให้พร้อม และสีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้าออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้องคันนี้มีชุดแต่งมาให้ได้เป็นตัวสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์การระยะถอยมาให้อีก 2 ตำแหน่ง รถสวยสภาพดีออปชั่นครบราคาถูกกันเลยจ้าและซีลซอกด้านท้ายคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าบ่มีรอยสาดสีพ่นสีหรือว่าบ่มีรอยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้าติดตั้งลำโพงมาให้แล้วและเบาะตอย2สามารถพับเรียบราบลงไปได้ เพื่อจะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้หลายขึ้น และสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วจ้ารอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บาน กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้า พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ เปลี่ยนโหมดได้ และคันนี้พี่น้องตัวเบาะฝั่งคนขับ เบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่พี่น้อง Honda Jazz GK คันนี้บอกเลยว่าราคาถูกอีหลีจ้าและมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้พี่น้อง และเอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า